せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ภรรยาสุดหวง บทที่138เจินเกอเอ๋อเรียกอาสิ องค์หญิงรองสอนเขาพูด มือเล็กของเจินเกอเอ๋อแกะแก้วสีของหน้าต่างกระจกอยู่ ได้ยินอาหญิงขยับเข้ามา ก็พึมพำเรียก โต้โต้เจินเกอเอ๋อเรียกคนได้แล้ว เพียงแต่ยังออกเสียงไม่ชัด ฟู่หลงสอนเขาเรียก ไม่ว่าจะเป็นบิดา ท่านอา หรือลุง เมื่อออกจากปากของเจินเกอเอ๋อก็จะกลายเป็นโต้โต้ไปหมด อย่างน้อยฟู่หลงกับสวีจิ้นก็ได้ยินเช่นนั้น คำว่าท่านแม่ก็ไม่สามารถเรียกได้ ทั้งวันเอาแต่เรียกโต้โต้ องค์หญิงรองยิ้ม พลางหมุนกายกลับมา แก้คำอย่างจริงจัง ไม่ใช่โต้โต้ เป็นอาหญิง เจินเกอเอ๋อหันมามองมารดา ยิงฟันเรียก โต้โต้ ฟู่หลงรู้ว่าบุตรชายจงใจแกล้งคน ก็ตีมือเขา เจินเกอเอ๋อมานี่ เจ้าเรียกท่านอา แม่ก็จะอุ้มเจ้าออกไปเล่นข้างนอก พอได้ยินว่าสามารถออกไปเล่นข้างนอกได้ เจินเกอเอ๋อพลันบิดกายออกจากอ้อมกอดขององค์หญิงรอง เกาะตัวฟู่หลงแทน เมื่อมารดาอุ้มเขาแล้ว ทารกน้อยก็กรอกดวงตาใหญ่ดำขลับไปมา มือน้อยๆชี้ไปที่องค์หญิงรอง เรียกอย่างจริงจัง โต้โต้ องค์หญิงรองนั่งยิ้มอยู่ข้างหน้าต่าง มุมปากเผยลักยิ้มน่ารักคล้ายดอกไห่ถังช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิที่งดงามมีเสน่ห์ ฟู่หลงมองตาค้างไป จากนั้นก็จูบใบหน้าเล็กของบุตรชาย ท่านอาสวยหรือไม่ เจินเกอเอ๋อจ้ององค์หญิงรอง พยักหน้าอย่างจริงจัง เช่นนั้นอาหญิงสวยกว่า หรือท่านแม่สวยกว่า องค์หญิงรองขยับมาถามเขา เจินเกอเอ๋อกอดคอมารดาโดยไม่ลังเล เงยหน้าขึ้นหอมแก้มนางฟอดหนึ่ง ขณะที่พูดคุยยิ้มแย้มกันอยู่นั้น ก็ได้เวลาเที่ยง หลังกล่อมเจินเกอเอ๋องีบหลับตอนกลางวันแล้ว ฟู่หลงก็ตามสีจิ้นกลับห้องหลัก เอ่ยถามเขาด้วยน้ำเสียงกึ่งล้อเลียน ตอนกลางคืนข้ากับน้องสาวอยากไปชมโคมด้วยกัน ไม่ทราบว่าท่านอ๋องมีเวลาว่างไปเป็นเพื่อนหรือไม่ สวีจิ้นแค่นเสียงหึถอดรองเท้าหุ้มข้อพิงหัวเตียง พลิกหนังสือเล่มหนึ่งมาดู เอ่ยโดยไม่เงยหน้าขึ้น เวลาตัวข้าผู้เป็นอ๋องอยากไปเป็นเพื่อนเจ้า เจ้าก็ไม่ยอม ตอนนี้เจ้าอยากไป ทำไมตัวข้าผู้เป็นอ๋องต้องไปด้วย ฟู่หลงรู้ดีว่าบุรุษผู้นี้อยากให้นางเอาใจเขา จึงเข้าไปแย่งหนังสือในมือของสุยจิ้นมา พิงอกเขาออดอ้อนเสียงหวาน ท่านอ๋องไปเถอะ ท่านไม่ไป ข้าก็ไม่กล้าไป แต่น้องสาวยากจะได้ออกจากวังสักครั้ง ข้าจะกลับคำในเรื่องที่รับปากนางแล้วได้อย่างไร สุยจิ้นหลุบตาลงมองนาง เชยคางนางขึ้น พระชายามอบของหวานให้ข้าเล็กน้อย คืนนี้ข้าก็จะไปกับพวกเจ้า ฟู่หลงถลึงตาใส่หน้าแดง เอียงคอหลบมือเขา เห็นว่าสุยจิ้นยังจะขยับเข้ามา นางก็กัดนิ้วเขาเสีย ปากแดงของสาวงามเพเยอเล็กน้อย งามสะครานมีเสน่ห์ ดวงตาสุยจิ้นดำทะมึนไป สองมือหยิกเอวนาง พริบตาเดียวก็กดนางไว้กับเตียงคล้ายถูกพายุฝนกระหน่ำพัดจนแหลกสลาย ผ่านไปครู่หนึ่งจึงหยุดลง เจินเกอเอ๋อตื่นนอนแล้วก็มาหามารดา พบว่ามารดายังหลับอยู่ เด็กน้อยก็มองไปที่บิดาอย่างเลื่อนลอย ท่านแม่เหนื่อยแล้ว ไป พ่ออุ้มเจินเกอเอ๋อไปเล่น สุยจิ้นสดใสคึกคัก อุ้มบุตรชายขึ้น เจินเกอเอ๋อชี้ไปด้านนอกอย่างตื่นเต้น สุยจิ้นยิ้มเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา ตอนออกไปก็เห็นองค์หญิงรองเดินเข้ามา สาวน้อยกลัวสุยจิ้นอยู่บ้าง ยืนอยู่ห่างๆถามเสียงเบา พี่สี่ พี่สะใภ้สี่ตื่นแล้วหรือยัง ยัง คืนนี้ต้องออกไปชมโคม นางกลัวว่าตอนนั้นจะง่วง ตอนนี้จึงนอนให้มากหน่อย สีจิ้นเอ่ยเสียงเรียบ องค์หญิงรองได้ยินแล้ว ทั้งดีใจทั้งกัดกุ้ม แต่เมื่อรู้ว่าพี่สี่รับปาก พาพวกนางออกไป นางก็ไม่กลัวเช่นนั้นอีก เอ่ยอย่างตื่นเต้น เช่นนั้นข้าก็กลับไปนอนก่อนครู่หนึ่ง เขามองตามเงาร่างอ่อนแอนของสาวน้อยที่เดินย้อนกลับไป สุยจิ้นก็หัวเราะ อุ้มเจินเกอเอ๋อไปเรือนด้านหน้า จวนจิงหยางโห ฟู่เป่ากำลังเกลี้ยกล่อมฟู่ซวนเต็มที่ น้องหก พวกเราไปด้วยกันเถอะนะ ข้าไปคนเดียวก็ไม่สนุก พี่ใหญ่ไปกับพี่สะใภ้ใหญ่ พี่สามก็ไปกับพี่สะใภ้สาม นางอยากไปชมโคมกับหลินเศร้าถังตามลำพังก็ไม่ได้ ต้องดึงคนไปเป็นเพื่อนด้วย ฟู่มี่นางไม่ชอบ ก็เหลือแต่ฟู่ซวนแล้ว ถ้าฟู่ซวนไป พี่รองก็จะไปด้วย พวกนางไปด้วยกันหลายคน พวกผู้ใหญ่ไม่มีทางว่าอะไรได้ ดังนั้นฟู่เป่าจึงตั้งมั่นว่าจะเกลี้ยกล่อมฟู่ซวนให้ได้ ฟู่ซวนไม่ชอบความคึกคักตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าฟู่เป่าจะเอ่ยเช่นไรก็ไม่ปริปาก ฟู่เป่าจนปัญญาได้แต่เอ่ยตามความจริง น้องหก ปีหน้าข้าก็คงไม่ได้อยู่บ้านแล้ว นี่เป็นเทศกาลหยวนเซียวครั้งสุดท้าย ที่พวกเราพี่น้องจะได้ไปด้วยกัน เจ้าจะใจดำปฏิเสธข้าเชียวหรือ ฟู่ซวนฟังแล้ว ในที่สุดก็วางหนังสือลง ก็จริงสินะ ปีนี้ฟู่เป่าอายุ15แล้ว ฟังจากที่มารดาพูดคุย ก่อนเข้าฤดูใบไม้ร่วง ฟู่เป่าก็จะออกเรือนแล้ว ฟู่ซวนมองฟู่เป่าที่มีสีหน้าวิงวอน นึกถึงความเคว้งคว้าง ตอนพี่สาวสองคนออกเรือน ฟู่ซวนก็ถอนหายใจเอ่ย เอาเถอะ ข้าไป ฟู่เป่ายินดียิ่ง ดึงนางไปขอร้องฟู่เฉิน เดิมฟู่เฉินนัดหมายกับสหายกลุ่มหนึ่งไปดื่มสุราด้วยกัน แต่น้องสาวแท้ๆที่ไม่ชอบออกไปเที่ยวข้างนอก อยากออกไปชมโคมไฟ เขาย่อมต้องไปเป็นเพื่อนน้องสาว รับปากอย่างยินดี ม่านราตรีโรยตัวลงมา โคมงดงามส่องสว่าง เจินเกอเอ๋อเล่นมาทั้งวัน หลังอาหารเย็น ฟู่หลงก็กล่อมเขาจนหลับสนิท ฟู่หลงอุ้มบุตรชายไปห้องเล็ก วางลงผ้าห่มที่อุ่นร้อนไว้แล้ว หอมใบหน้าขาวอมชมพูของเขา จากนั้นจึงเรียกองค์หญิงรองไปเรือนด้านหน้า รวมตัวกับสีจิ้น คนทั้งสองล้วนสวมเสื้อแพรธรรมดา เครื่องประดับศีรษะก็เรียบง่าย มองจากด้านหลังก็เหมือนสาวน้อยของครอบครัวธรรมดา เพียงแต่เมื่อหันมา คนที่อายุมากกว่าก็สะครานโฉม เดิมก็เป็นสาวงามเพลิดพริ้งอยู่แล้ว หลังแต่งงานความงามนั้นก็มีเสน่ห์หยาดเยิ้ม อย่างที่สตรีแต่งงานแล้วจึงจะมีอยู่ด้วย ทำให้คนมองนางแล้วก็ยากจะละสายตาออกได้ คนที่อายุน้อยกว่า ดูแล้วอายุ 12-13 ปี เหมือนดอกไห่ถังแรกตูม ปลายยอดเผยกีบสีชมพูอ่อนนุ่มเล็กน้อย งดงามสดใส คนหนึ่งเป็นภรรยา คนหนึ่งเป็นน้องสาว สีจิ้นให้คนเตรียมหมวกคลุมหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ผ้าโปร่งขาวจะบาง แต่ก็ปิดบังสายตาหลุกหลิกของผู้อื่นได้บ้าง ฟู่หลงจ้องสีเจียในชุดยาวสีดำที่ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด จนผู้อื่นเกือบจะมองไม่เห็นเขา แกล้งล้อเลียนสีจิ้น ไฉนจึงเตรียมหมวกคลุมหน้าไว้เพียงสองใบ รูปโฉมเช่นนี้ของสู้อ๋อง เดินกลางถนนใหญ่ก็ยังดึงดูดสายตาคนอยู่ดี สีเจียมึนงงไป สายตาเลื่อนไปหยุดที่หลันเซียง พิศมองอยู่ครู่หนึ่ง พบว่าหลันเซียงหน้าตาดีกว่าสาวใช้ทั่วไปอยู่ ก็รีบขออภัยฟู่หลง หันไปจะเตรียมหมวกคลุมหน้าให้อีกใบ ฟู่หลงยังไม่ทันตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลันเซียงก็พุ่งมาข้างหน้าอย่างอับอายแกมโมโห เอ็ดเสียงแผ่วเบา ท่านโง่เสียจริง พระชายาล้อเลียนท่านอ๋องอยู่ ใครให้ท่านไปเตรียมหมวกคลุมหน้าจริงๆเล่า นางเป็นสาวใช้คนหนึ่ง ออกจากบ้านยายต้องสวมหมวกคลุมหน้าด้วย สุยเจียเข้าใจทันที มองสาวใช้ใหญ่ที่ถลึงดวงตาเมล็ดซิ่งใส่เขา ถอยไปอยู่ข้างหลังสุยจิ้นอย่างกระดาก หลันเซียงนึกถึงสายตาที่สุยเจียมองนาง ใบหน้าก็ร้อนเผา ก้มหน้ากลับมาหลบอยู่ข้างกายฟู่หลง ฟู่หลงมองหลันเซียงเพิ่มแวบหนึ่ง หลันเซียงกับเหมยเซียงอายุมากกว่านาง1 ปี ปีนี้อายุ19แล้ว นับว่ามีอายุค่อนข้างมากในหมู่สาวใช้ 2 ปีหลังจากนี้สมควรหาคู่ครองให้อย่างจริงจัง แต่ว่าฟู่หลงมองไปที่สุยเจียไม่มั่นใจมากนัก สุยเจียรูปโฉมหล่อเหลาฝีมือเก่งกาจ ตอนนี้ไม่มีฐานะโดดเด่นในจวนอ๋อง แต่ภายหน้าถ้าสุยจิ้นสามารถขึ้นครองราชย์หัวหน้าองครักษ์ส่วนพระองค์ย่อมต้องตกเป็นของสุยเจีย นั่นเป็นตำแหน่งขุนนางขั้น3ต่อให้ไม่อาจไปไกลถึงขั้นนั้น แต่จากฐานะของสุยเจีย หลันเซียงไม่คู่ควรกับเขาสักนิด ไม่ใช่ว่าฟู่หลงดูถูกคนของตนเองเกินไป ถ้านางเอ่ยกับสุยจิ้นโดยพลการ เกรงว่าสุยจิ้นก็คงจะไม่พอใจ ก็เหมือนกับเด็กรับใช้เรือนด้านหน้า วิ่งมาขอแต่งงานกับสาวใช้ใหญ่ของนาง ฟู่หลงจะต้องไล่ตะเพิดเขาไปแน่ เหม่ออะไร ไปเถอะ สีจิ้นได้ยินนางเอ่ยคำพูดซุกซนจบแล้ว ก็อึ้งไปเอ่ยเตือนเสียงเบา ฟู่หลงได้สติกลับมา ไม่กล้าล้อเลียนบุคลิก และรูปโฉมของซู่อ๋องอีก จูงมือองค์หญิงรองออกไปข้างนอก สามคนนั่งรถม้าคันเดียวกัน เมื่อมาถึงตรอกแห่งหนึ่งบนถนนหลงซิ่ง ก็ลงจากรถม้า เดินเที่ยวถนนย่อมต้องค่อยๆเดิน สีจิ้นเดินอยู่ริมสุด ฟู่หลงเดินอยู่ระหว่างเขากับองค์หญิงรอง หญิงสาวกลัวว่าองค์หญิงรองจะเกิดเรื่อง มือหนึ่งจึงจูงนางไว้ตลอด ส่วนหลันเซียงกับสี่เจีย แยกย้ายกันตามอยู่ด้านหลัง ฟู่หลงอาศัยช่องว่างระหว่างหันมาชมโคม ลอบมองคนสองคน เห็นสี่เจียยังมีท่าทางระแวดระวังตื่นตัวตลอดเวลา หลันเซียงกลับแอบมองสี่เจียหลายครั้ง ฟู่หลงมีความมั่นใจขึ้นมา ตัดสินใจว่ากลับจวนแล้วจะพิจารณาให้ดี คืนนี้ยังไม่สนใจก่อน น้องสาวชอบที่นี่หรือไม่ ฟู่หลงถามอย่างเอาใจใส่ องค์หญิงรองพยักหน้ายิ้ม ดียิ่งนัก คึกคักกว่าในวังอีก ข้าเพิ่งเคยเห็นราษฎรมากมายเช่นนี้ แต่ในใจกลับผิดหวังยิ่งนัก สายตาสอดส่องไปทั่วฝูงคน คนมากมายแล้วจะอย่างไร นางอยากพบคนผู้เดียวเท่านั้น ครั้งก่อนฟู่เฉินช่วยนางไว้ นางยังไม่ทันได้ขอบคุณสักคำ ไม่รู้เหมือนกันว่าในใจเขาจะคิดเช่นไร ฟู่หลงชอบเล่นสนุก รู้ดีว่าเมื่อคุณหนูชอบตลาดยามค่ำคืนจริงๆ จะมีปฏิกิริยาเช่นไร เห็นองค์หญิงรองไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ยังมองซ้ายมองขวาไปทั่ว มองแวบเดียวก็รู้ว่ามีเจตนาอื่นแอบแฝง อดไม่ได้ที่จะสับสนขึ้นมา สาวน้อยคล้ายกำลังมองหาใครอยู่ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่นางออกจากวัง นางจะรู้จักใครกัน ฟู่หลงอดไม่ได้ที่จะชะเง้อมองตามองค์หญิงรอง มือพันถูกคนบีบแน่น ฟู่หลงหันมามอง เห็นสุยจิ้นยิ้มให้นาง ฉวยโอกาสที่องค์หญิงรองไม่ทันสังเกต ก้มกายกระซิบข้างหูนาง ปีหน้า พวกเรามากันตามลำพัง หูของฟู่หลงร้อนวาบขึ้นมา สีเจียกับหลันเซียงตามอยู่ด้านหลัง สีจิ้นใจกล้าเช่นนี้ ไม่กลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะบ้างหรือ ฟู่หลงไม่รู้ว่าควรตอบเช่นไรดีจึงหันกลับไป กำลังจะคุยกับองค์หญิงรองกบเกลื่อนความกระดากใจ สายตาพันหยุดชะงัก หน้าร้านโคมไฟแห่งหนึ่ง บุรุษในชุดยาวสีเทากำลังมองนางตาค้างอยู่ ทั้งคู่สบสายตากัน ถ้าไม่ใช่เพราะองค์หญิงรองพานางเดินไป ฟู่หลงก็เกือบหยุดฝีเท้าลง นางไม่ได้พบสีเยี่ยนมานานเท่าไหร่แล้ว สีเยี่ยนแก่กว่านาง3 ปี แต่ฟู่หลงไม่เคยเห็นเขาในวัย 21 ปีของชาติก่อน เขาสูงกว่าที่เคยจำได้ ไม่ได้ผอมเหมือนตอนหย่ากันในชาติก่อน แต่ก็ยังผอมอยู่ดี เมื่อสัมผัสได้ว่านางมองมา สีเยี่ยนก็นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง จากนั้นจึงยิ้มน้อยๆ หันไปเอ่ยกับคุณหนูกระโปรงแดงข้างกาย คนทั้งสองเดินเข้ามาด้วยกัน พี่อินเซิง พี่สีซี พวกท่านก็ออกมาเที่ยวเล่นหรือ องค์หญิงรองเอ่ยอย่างประหลาดใจ สองพี่น้องสีเยี่ยนเข้าวังหลายครั้ง นางรู้จักคนทั้งคู่ เพียงแต่ไม่สนิทสนมเท่าไหร่ ฝูหุ้ยออกมาได้อย่างไรกัน สีซีวัย16ที่เป็นสาวเต็มตัวแล้ว สวมหมวกคลุมหน้าเช่นกัน ทักทายง่ายๆแล้วก็กล่าวกับองค์หญิงรองอย่างไม่พอใจอยู่บ้าง คืนเทศกาลหยวนเซียว มีคนเดินถนนมากมาย น้องสาวร่างกายล้ำค่า พายหน้าออกมาให้น้อยเถอะ สหายที่ดีคนหนึ่งของข้าเคยออกมาชมโคมในคืนเทศกาลหยวนเซียว แล้วโดนคนเอาน้ำมันร้อนสาดหน้า จริงสิ ตอนนั้นพระชายาก็อยู่ด้วย คงจะจำได้สินะ ตอนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะพี่ฉีเอาแต่ ซีเอ๋อสีเยี่ยนตวาดเสียงเย็น สีซีเม้มปากหันกายไป ฟู่หลงทำร้ายสหายในวัยเด็กของนาง ทำให้ท่านยายนางถูกลดขั้นเป็นสามัญชน ทำให้ท่านป้าของนางตาย มารดาป่วยหนักติดเตียง นางมีความแค้นไม่อาจอยู่ร่วมฟ้ากับอีกฝ่าย สีเยี่ยนไม่วางใจน้องสาว ประสานมืออำลาสีจิ้นอย่างละอายใจ รีบสาวเท้าตามไป องค์หญิงรองมองเงาหลังของคนทั้งสอง นึกถึงความแค้นระหว่างฟู่หลงกับบ้านองค์หญิงหยงหนิง ก็ไม่ได้พูดอะไรอย่างรู้กาลเทศะ ไปดูด้านนั้นกันเถอะ สีจิ้นบีบมือที่เย็นเล็กน้อยของฟู่หลงชี้ไปทางตรงกันข้ามกับสีเยี่ยนสองพี่น้อง ฟู่หลงพยักหน้าในใจนึกถึงสีเยี่ยนสองพี่น้องสีเยี่ยนแต่งภรรยาแล้วหรือยังสีซีออกเรือนแล้วหรือไม่อย่างไรเสียก็เคยพบหน้ากันทุกวันมาตลอด3 ปีไม่พบยังดีพบแล้วก็อดอยากรู้ขึ้นมาไม่ได้มือขวาพันถูกคนกำแน่นยังไม่ทันหันไปมององค์หญิงรองด้านหน้าก็มีเสียงตื่นเต้นของฟู่เป่าดังขึ้น พี่สามเสียงนั้นทั้งคุ้นเคยทั้งสดใสใจของฟู่หลงปลอดโปร่งขึ้นมารีบสลัดมือของสีจิ้นออกสาวเท้าไปทักทายคนทั้งหลาย บังเอิญยิ่งนักพวกเจ้าก็ออกมาชมโคมไฟหรือกวนเกอเอ๋อเล่าฉันไหนไม่พาเขามาด้วย เขากินข้าวเสร็จก็ง่วงแล้วดังนั้นจึงไม่ได้มาฟู่ซวนอธิบายฟู่เฉินฟังอยู่ด้านข้างมุมปากหยักขึ้นง่วงอะไรกันเด็กหน้าเหม็นไม่รู้จักอ่านตำราเอาแต่วิ่งไปห้องบัญชีอยากเรียนรู้วิธีคำนวณบัญชีที่นั่นถูกท่านแม่ลงโทษไม่ให้ออกจากบ้านหลายวันน้องสาวยังคิดไว้หน้าน้องชายอีกองค์หญิงรองแอบมองเขาเห็นชายหนุ่มยิ้มหน้ามองยิ่งนักความรู้สึกเสียใจก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เห็นเขาก็สลายไปในใจเปี่ยมไปด้วยความยินดีในเมื่อได้พบแล้วยืนคุยกลางถนนก็ไม่ดีคนทั้งหลายเลือกไปนั่งคุยกันในร้านบะหมี่ใกล้ๆสี่เจียไปก่อนก้าวหนึ่งให้เถ้าแก่ร้านไล่คนในร้านออกมาให้หมดเจ้านายของเขาจะเหมาทั้งร้านเถ้าแก่ร้านบะหมี่ถูกบารมีของสี่เจียข่มจนตกใจกลัวแต่ก็ยินดีกับแท่งเงินที่สี่เจียหยิบออกมาเชิญลูกค้าที่นั่งอยู่สองสามโต๊ะออกไปทันทีเรียกภรรยาเขามาเก็บกวาดโต๊ะเชื้อเชิญให้ผู้สูงศักดิ์นั่งลงสีจิ้นฟู่เฉินและหลินเส้าถังนั่งโต๊ะเดียวกันพวกฟู่หลงสี่คนนั่งโต๊ะเดียวกันองค์หญิงรองเห็นฟู่เฉินนั่งอยู่ข้างหลินเส้าถังฟู่สวนนั่งอยู่ตำแหน่งเคียงไหล่กับเขานางก็นั่งตรงข้ามกับฟู่สวนอย่างไร้พิรุธถึงแม้จะอยู่ไกลหน่อยแต่ก็มองเขาได้สะดวกเมื่อไม่มีคนเข้ามากินอาหารในร้านทุกคนจึงรวมตัวพูดคุยกันฟู่หลงนั่งอยู่ข้างองค์หญิงรองค้นพบอย่างรวดเร็วว่าดวงตางดงามของสาวน้อยมักจะแอบเหลือบมองพี่ชายของนางเหลือบมองได้แวบหนึ่งก็ถอนสายตากลับคล้ายถูกลวกแซงทำเป็นฟังพวกนางสามพี่น้องคุยกันจากนั้นก็ล่อเบนสายตาไปเหมือนสาวน้อยที่แอบมองชายคนรักไม่มีผิดฟู่หลงมองไปที่พี่ชายซึ่งมัวแต่คุยกับสีจิ้นพันมีความรู้สึกคล้ายกำลังฝันอยู่สาวน้อยอายุ12ถูกใจพี่ชายอายุ21ของนางหรือฟู่หลงคล้ายถูกสะกิดเรียกให้ตื่นจากความฝันก่อนออกจากร้านบะหมี่องค์หญิงรองดึงฟู่หลงไว้หน้าแดงเมื่อคนข้างกายหลายคนออกไปแล้วนางค่อยก้มหน้ากระซิบ พี่สะใภ้สี่ข้าครั้งก่อนพี่รองฟู่ช่วยข้าไว้ข้ายังไม่ได้กล่าวขอบคุณเขาข้าอยากคุยกับเขาตามลำพังหลายประโยคพี่สะใภ้สี่ช่วยข้าได้หรือไม่ นางน่าจะได้มีโอกาสได้คุยกับฟู่เฉินตามลำพังเพียงแค่คืนนี้เท่านั้นในเมื่อพบแล้วองค์หญิงรองก็ไม่อยากกลับไปอย่างเสียดายสาวน้อยทั้งเขินอายทั้งใจกล้าฟู่หลงนิ่งงันไปกุมมือนางเป็นเชิงปลอบโยน ได้พี่สะใภ้สี่ช่วยเจ้าองค์หญิงรองเงยหน้าขึ้นอย่างแปลกใจและยินดีดวงตาโตสุกใสมีเงาโคมสะท้อนอยู่ในนั้นฟู่หลงอดไม่ได้หยิกแก้มนางอย่างอับจนปัญญาถ้าเรื่องนี้สำเร็จหรือว่าภายหน้านางจะต้องเรียกองค์หญิงรองว่าพี่สะใภ้แทนช่างเถอะบางทีสาวน้อยอาจจะอยากขอบคุณพี่ชายเท่านั้นอย่างไรเสียก็เพิ่งอายุ12เพราะตื่นเต้นจึงไม่กล้าขอบคุณตอนนี้กระมังเมื่อออกจากร้านบะหมี่ได้ไม่นานองค์หญิงรองพันเอ่ยว่าเหนื่อยอยากจะกลับจวน น้องสาวไม่ได้ออกมาบ่อยๆเดินเที่ยวอีกสักครู่ดีหรือไม่ฟู่หลงจงใจแกล้งนางดวงตามองความคลึกครื้นด้านหน้าบอกชัดว่ายังชมไม่เพียงพอ พี่สะใภ้สี่ข้าเดินไม่ไหวจริงๆไม่ก็ให้สีเจียส่งข้ากลับไปก่อนดีหรือไม่องค์หญิงรองดึงแขนเสื้อนางออดอ้อนสีจิ้นสะดุดใจขึ้นมาถ้าส่งสาวน้อยกลับไปหลังจากนี้ถ้าพี่น้องสกุลฟู่แยกย้ายกันไปเขาก็สามารถเดินเที่ยวกับฟู่หลงตามลำพังได้สีจิ้นกำลังจะสั่งสีเจียให้ไปส่งคนฟู่หลงพันจิ้มเอวเขาชิงเอ่ยกับฟู่เฉินก่อน พี่รองสีเจียยังมีเรื่องต้องทำปีกตัวไปไม่ได้รบกวนพี่รองไปส่งนางเถอะข้ากับอาเป่าและซวนซวนจะเดินเที่ยวกันพอดีท่านส่งองค์หญิงรองกลับจวนอ๋องแล้วค่อยมาหาพวกเราฟู่เฉินขมวดคิ้วน้อยๆมองนางอย่างสงสัยฟู่หลงใช้สายตาวิงวอนเขาอย่างชำนาญฟู่เฉินจ้ององค์หญิงรองที่ก้มหน้ารอข้างกายน้องสาวพอจะเดาอะไรบางอย่างได้เขาก็เอ่ยรับ ก็ได้ องค์หญิงรองทั้งตื่นเต้นทั้งกังวลโชคดีที่สวมหมวกคลุมหน้าอยู่ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะเห็นท่าทางเลื่อนลอยของนางฟู่หลงก็เบิกบานตามให้หลันเซียงนำคนทั้งสองไปยังรถม้าของนางที่จอดอยู่ในตรอกหลันเซียงรับคำสั่งคุ้มครององค์หญิงรองอยู่ข้างกายนางเดินไปได้สักระยะองค์หญิงรองก็หันกลับมามองเมื่อมั่นใจว่าพวกฟู่หลงมองไม่เห็นแล้วนางก็เอ่ยกับหลันเซียงเสียงแผ่วเบา เจ้านำทางด้านหน้าหลันเซียงอึ้งไปคำพูดนี้หมายความว่าอะไร เมื่อหันไปก็เห็นองค์หญิงรองถอยมาอยู่ข้างฟู่เฉิน ไม่รู้ว่าก้มศีรษะพูดอะไรอยู่ หลันเซียงกระพริบตาอย่างมึนงง หลังจากได้สติ นางก็หมุนกายไปอย่างรู้งาน นำทางอยู่ด้านหน้าคนเดียว แต่หูผึ่งไว้ตลอด คิดจะแอบฟังสักคำสองคำ เพราะมัวแต่สนใจความลับเล็กๆขององค์หญิงรอง หลันเซียงจึงไม่ทันได้เห็นว่าเมื่อเด็กหนุ่มชุดหรูหราคนหนึ่งที่ถนนฝั่งตรงข้ามเห็นนางแล้ว ดวงตาของเขาจะเปล่งประกายวาบตามไปอย่างสนใจ ฟู่เฉินนึกว่าตนเองคุ้นเคยในการพูดคุยกับสาวน้อย น้องสาวสามคนที่บ้านมีทั้งคนที่อ่อนโยน เอาแต่ใจ และคร่ำครึแทบจะรวมเอาข้อดีทุกประการของสตรีมา แต่เมื่อมององค์หญิงรองที่เดินก้มหน้าข้างกาย เขาผันไม่รู้ว่าควรรับมืออย่างไร สาวน้อยจงใจขยับมาทางเขา แสดงให้เห็นชัดว่ามีคำพูดจะเอ่ย ไฉนตอนนี้จึงไม่พูดแล้วเล่า องค์หญิงรองไม่เอ่ยปาก เขาก็กระแอมไอ เริ่มถามก่อน องค์หญิงหายดีแล้วหรือ องค์หญิงรองอึ้งไปครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยรู้ว่าสิ่งที่เขาถามคือเรื่องอาการบาดเจ็บตอนไฟไหม้เมื่อปีที่แล้ว นางพยักหน้าเอ่ยเสียงเบา เดิมก็ไม่ได้บาดเจ็บอยู่แล้ว พี่รองฟู่สิ ได้ยินพี่สะใภ้สี่บอกว่าหลังท่านบาดเจ็บไม่เบา หายสนิทแล้วหรือยัง สาวน้อยฐานะสูงศักดิ์แต่กลับเรียกเขาว่าพี่รองฟู่อย่างเรียบร้อย ดูสนิทสนมใกล้ชิดง่าย นอกจากนี้นางยังเด็กกว่าฟู่ซวน2 ปี ฟู่เฉินจึงไม่รู้สึกอึดอัดอะไร เอ่ยอย่างสบายใจ หายดีนานแล้ว เป็นเกียรติยิ่งนักที่องค์หญิงอุตส่าห์นึกถึง องค์หญิงรองคิดแล้วก็กล่าวขอบคุณเสียงเบา ขอบคุณพี่รองฟู่มากที่ช่วยข้าไว้ ถ้าไม่มีท่านข้าก็คงออกมาไม่ได้แล้ว องค์หญิงรองเกรงใจไปแล้ว ข้าทำงานอยู่ในหน่วยองครักษ์เสื้อทอง คุ้มครองฮ่องเต้และองค์หญิง เป็นหน้าที่ของข้า เพียงทำตามหน้าที่สุดความสามารถเท่านั้น ฟู่เฉินลูบจมูกเอ่ย ทำตามหน้าที่เท่านั้นหรือ ดวงตาขององค์หญิงรองหม่นแสงลง ถ้านางไม่ใช่องค์หญิง เขายังจะช่วยนางหรือไม่ นางก้มหน้ามองชายเสื้อกับรองเท้าสีดำของเขา องค์หญิงรองพันรู้สึกขมขื่นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เพราะมัวแต่สนใจชายหนุ่ม จึงไม่ทันสังเกตว่าทางข้างหน้ามีอิฐก้อนหนึ่ง พอไม่ทันระวังก็สะดุดล้ม ฟู่เฉินมือไวตาไว พยุงนางไว้ได้ทัน องค์หญิงรองยืนตรงแล้ว เขาก็ถอนมือกลับอย่างรวดเร็ว
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ